มานาภาษามือตอน พิธีปัสกา สวัสดีครับ ผมอดิศักดิ์แซ่หวาง วันนี้เราจะมาเล่าเรื่องที่น่าสนใจในพระคริสตธรรมคัมภีร์กันนะครับ ตอนนี้หัวข้อพิธีปัสกา เมื่อพระเจ้าส่งภัยพิบัติมาถึงอียิปต์10 ประการ โดยภัยพิบัติสุดท้ายนั้นเกี่ยวกับความตาย เกิดอะไรขึ้นในตอนนี้ เริ่มต้นเรามาเรียนรู้คำศัพท์ตอนนี้กันก่อนนะครับ แนะนำคำศัพท์ภาษามือคริสเตียน คำศัพท์ พิธีปัสกา คนอิสราเอล ปลอดภัย อารักขา ทุกข์ยาก เที่ยงคืน ทูตสวรรค์ ลูกชายหัวปี ลูกแกะ วงกบประตู ร้องไห้ สิ้นพระชน ทรัพย์สิน เสาเมฆ เสาเพลิง อพยพ เมื่อเราทราบคำศัพท์แล้ว เราจะนำทุกคนเข้าสู่คำถามและคำตอบของเราในตอนนี้กันครับ ภัยพิบัติที่10ที่เกิดขึ้นกับคนอียิปต์คืออะไร คำถาม ภัยพิบัติที่10ที่เกิดขึ้นกับคนอียิปต์คืออะไร คำตอบ อพยพบทที่12ได้บอกว่าคนอิสราเอลมีชีวิตที่ปลอดภัย เพราะการอารักขาจากพระเจ้า แต่คนอียิปต์พบความทุกข์ยากลำบากและการถูกทำลาย และภัยพิบัติที่10คือ เวลาเที่ยงคืน ทูตสวรรค์จะเข้าไปในทุกบ้านของชาวอียิปต์ เพื่อฆ่าลูกชายหัวปี คืนนั้นมีแต่เสียงร้องไห้ ยกเว้นครอบครัวที่เชื่อฟังพระเจ้า โดยเอาเลือดของลูกแกะมาทาไว้ที่วงกบประตูบ้านของตน บ้านใดที่ทำตามที่พระเจ้าสั่ง ทูตสวรรค์ก็จะไม่เข้าไปข้างใน แต่จะผ่านไป และบุตรหัวปีของครอบครัวนั้นก็จะรอดตาย เกิดอะไรขึ้นกับลูกชายหัวปีของฟาโรห์ คำถาม เกิดอะไรขึ้นกับลูกชายหัวปีของฟาโรห์ คำตอบ ในคืนนั้นมีเสียงร้องไห้ดังทั่วแผ่นดินอียิปต์ เพราะว่าลูกหัวปีในทุกครอบครัวของคนอียิปต์ตายทั้งหมด รวมทั้งลูกชายหัวปีของฟาโรห์กษัตริย์ของอียิปต์ก็สิ้นพระชนม์ด้วย สุดท้ายฟาโรห์ทำอย่างไร คำถาม สุดท้ายฟาโรห์ทำอย่างไร คำตอบ ฟาโรห์ส่งผู้รับใช้ไปหาโมเสส และบอกว่าพวกเจ้าจงรีบออกไปจากเมืองนี้เถิด และจงนำทรัพย์สินไปให้หมด และขออธิษฐานขอพรจากพระเจ้าของเจ้าให้คนอียิปต์ด้วย ดังนั้นในตอนเช้ามืด คนอิสราเอลก็ได้อพยพออกจากอียิปต์ พระเจ้าได้เสด็จนำหน้าคนอิสราเอลในกลางวันด้วยเสาเมฆ และกลางคืนด้วยเสาเพลิง สรุป พระเจ้าทรงแสดงภัยพิบัติให้ฟาโรห์ได้เห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า จนที่สุดฟาโรห์ผู้ยิ่งใหญ่ก็ต้องยอมแพ้ต่อพระเจ้า และปล่อยคนอิสราเอลไป เหตุการณ์นี้จึงเป็นการฉลองการปัสกาหรือการเริ่มต้นใหม่ ในตอนต่อไปเรามีเรื่องดีๆ มีสาระความรู้มาแบ่งปันอีกมากมาย พบกันใหม่นะครับ ขอพระเจ้าอวยพรทุกคนครับ สวัสดี